หน่วยโรงเรียนแสนรัก เรื่องบุคคลในโรงเรียน
สวัสดีค่ะเด็กๆ วันนี้มาพบกับคุณครูตุ่นนะคะ เราจะมาเรียนกันต่อในหน่วย โรงเรียนแสนรัก เอ๊ะ วันนี้คุณครูก็จะมาสอนเด็กๆในเรื่อง บุคคลในโรงเรียน บุคคลคืออะไรคะเด็กๆรู้ไหมคะ ค่ะ บุคคลคือผู้ที่อยู่ในโรงเรียนมาทำหน้าที่ต่างๆในโรงเรียน เอ๊ะ แล้วมีใครบ้างนะที่มาทำหน้าที่นั้นในโรงเรียนบ้าง ถ้าอยากรู้ ก่อนที่จะไปเรียนคุณครูมีเพลงมาฝากเด็กๆด้วยค่ะ ชื่อเพลงเรามาโรงเรียน อ่า แต่ช่วงนี้มาไม่ได้ เด็กๆก็ต้องตั้งใจเรียนหนังสือขณะอยู่ที่บ้านด้วยนะคะ อ่า เดี๋ยวเราไปฟังเพลงเรามาโรงเรียนกันเลยค่ะ
เพลงเรามาโรงเรียน
เรามาโรงเรียน ภาคเพียรเขียนอ่าน ครูเล่านิทาน เราสนุกสุขสันต์ มีวินัยเราไม่ทะเลาะกัน เร่งรีบเร็วพลัน รีบมาโรงเรียน เรามาโรงเรียน ภาคเพียรเขียนอ่าน ครูเล่านิทาน เราสนุกสุขสันต์ มีวินัยเราไม่ทะเลาะกัน เร่งรีบเร็วพลัน รีบมาโรงเรียน
บุคคลในโรงเรียนและหน้าที่ต่างๆ ไปดูกันเลยค่ะ
คนแรก ครูใหญ่ ครูใหญ่ หรือผู้อำนวยการ เป็นผู้ที่คอยบริหารโรงเรียนของเรา คอยดูแลคุณครูและเด็กๆทุกๆคน ต่อไป คนที่สอง คือใครคะ คุณครู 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 ในโรงเรียนของเราก็จะเป็นผู้ทำหน้าที่ จัดเตรียมการสอนเด็กๆ คอยอบรมให้ความรู้เด็กๆ ให้เด็กๆ เรียนหนังสือเก่ง เป็นคนดี บุคคลต่อไปที่เด็กๆจะต้องรู้จักคือ ครูพี่เลี้ยง ครูพี่เลี้ยง ครูพี่เลี้ยงก็จะอยู่ในห้องกับเด็กๆ คู่กับคุณครูประจำชั้น ครูพี่เลี้ยงจะคอยดูแลเด็กๆ ในขณะที่เด็กๆกำลังเรียนหนังสืออยู่ หรือพาเด็กๆไปทำภารกิจต่างๆ เช่นเข้าห้องน้ำ พาไปเข้าแถว อ่า ต่อไปบุคคลต่อไปที่เด็กๆจะต้องรู้จัก คือใครคะ ใช่แล้วค่ะ แม่ครัว แม่ครัว แม่ครัวก็จะทำหน้าที่ประกอบอาหาร หรือทำอาหารให้กับเด็กๆในโรงเรียน ทำอาหารที่อร่อย มีประโยชน์ให้กับเด็กๆทุกๆคน เวลาเด็กๆมาโรงเรียน เด็กๆก็จะต้องรับประทานอาหารที่มีประโยชน์นี้ ทุกๆวัน ต่อไปบุคคลสุดท้าย คือใครคะ ค่ะ ภารโรง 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 ทำหน้าที่ดูแลความสะอาด ภายในโรงเรียนบริเวณโรงเรียน และยังทำหน้าที่ดูแลความปลอดภัยให้กับบุคคลภายนอกที่จะมาติดต่อในโรงเรียนของเราด้วย สำหรับบุคคลที่คุณครูได้สอนเด็กๆไป เมื่อเด็กๆมาโรงเรียน เด็กๆพบเจอ เด็กๆก็ควรที่จะปฏิบัติตนอย่างไรคะ ใช่แล้วค่ะ เมื่อเจอบุคคลต่างๆเหล่านี้ เด็กๆจะต้องยกมือไหว้แสดงความความเคารพ สวัสดีครับ สวัสดีค่ะ วันนี้พบกับคุณครูตุ่น เพียงเท่านี้ บ๊ายบาย
งานวันนี้มีใครอยู่ในโรงเรียนบ้าง เขียนคำตามรอยประและเขียนวงกลมล้อมรอบภาพให้สัมพันธ์กัน ภาพแรก เขียนรอย